สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีแฟนช่องแฟนเพจของเซียนน้อยพารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้เซียนน้อยมีแนวทาง สูตรตัว แอล มานำเสนอ เอฟ ซี คือเก่าเนาะค่ะ ค่ะเป็นหยังคือห่างหายไปจากสูตรแท้ว่าสั่นบางท่านเพิ่นว่าก็ได้ เอฟ ซี เพิ่นถามมาค่ะ ค่ะคันสูตรมันบ่เข้าแล้วแอดก็เลยบ่อยากอันเอามาลงให้เบิ่งเนาะแต่ว่าค่ะ สูตรตัว แอล วังหันแตกเด้อค่ะ แตกเจ็ดเก้าค่ะเจ็ดเก้าก็สูตรตัว แอล แอดก็เคยลงให้ประจำอยู่เนาะค่ะก็มันก็บ่ค่อยเข้าตอนนี้มันหลุดหลายงวดแล้วเนาะค่ะก็เพิ่งจะมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ เริ่มต้นใหม่วังปีใหม่นี่ล่ะ แตกค่ะท่านผู้ชมค่ะ แตกสูตรตัว แอล ก็ได้เลขเพิ่นก็มีอยู่นำกันแค่สองหางหนึ่งเด้ค่ะก็น่ารุ่นอยู่ค่ะ เจ้าของสูตรเพิ่นเพิ่นก็ว่า โอ้ย เลขบ่ค่อยหลายตัวปานใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งโลดว่าซั่นค่ะ บางครั้งก็ถือฮอดสามตัวพุ่นค่ะ แต่งวดนี้เข้าสองตัวเนาะค่ะ สูตรตัว แอล ค่ะ เอาก่อนเฮาสิเข้าไปเบิ่งวิธีทำเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ค่ะ เอาเข้าไปเบิ่งกันโลดค่ะเฮ็ดตามแอดไปคือเก่าหั่นละเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแล้วละเฮ็ดเคยเป็นแล้วล่ะแต่ละผู้มาใหม่เนาะผู้มาใหม่มาที่หลังเพิ่นยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดอ้าวเตรียมสมุดปากกาเลยค่ะค่ะงวดวังหันเนาะค่ะเฮาก็เอาเลขรางวัลที่หนึ่งมาตั้งเดี๋ยวตีตารางก่อนค่ะ ตีตารางให้เรียบร้อยก่อนเนาะตีตารางให้เรียบร้อยก่อนสูตรในตารางก็ว่าได้ค่ะ สูตรในตาราง สูตรตัว แอล ค่ะ ค่ะเฮาสิเอา งวด ของ งวดก่อนนั่นเนาะค่ะว่ามันเข้าแบบใดเนาะ เลขก็ออก ห้าสี่สี่ค่ะ เอาจากงวดห้าสี่สี่ ห้า สี่ สี่อ่า เฮาสิเอาหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่ง มาตั้งเนาะค่ะ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือสี่ค่ะ สี่ ห้า หกเฮาสิเรียงลงมาจั่งสี่เนาะค่ะ หกแล้วก็ เจ็ด แปด ค่ะ บานนี้เฮากะ โยงค่ะ โยงจากเลขสี่มาหาเลขเจ็ดอันนี้คือสูตรแรกเนาะค่ะ มันจะเป็นน้ำกันคือสองสูตรค่ะท่านผู้ชม มันจะเป็นสองสูตรเนาะในล็อกนี้เพราะว่าเราจะเอาตัวทั้งหน้ากับตัวทั้งทั้งหลัง โยงจากสี่มาหาเจ็ด เจ็ดโยงจาก มาหาแปดค่ะเราก็ได้สี่เจ็ดแปดค่ะ สี่เจ็ด แปด ส่วนสองตัวล่างค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ หกแปด นี่ได้สองชุดแล้วเนาะ ให้ว่า ในสูตรนี้สิได้มาน้ำกันสองชุดเนาะค่ะ บาทนี้เราก็ไปเอาตัวข้างหน้ารางวัลที่หนึ่งค่ะ เอาหลักร้อยหลักร้อยก็คือห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าค่ะ เกือบแตกสามตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่เราก็จะโยงจากห้ามาแปดคือเก่าค่ะ ห้าแปดเก้า ชุดนี้เราสิได้ตัวนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม ได้ ห้าแปด เก้าค่ะ บานี้โยงตัวนี้ค่ะ เข้าตรงๆค่ะ เจ็ดเก้า ได้เจ็ดเก้าของชุดนี้เนาะค่ะ เลขทั้งหมดทั้งมวลเฮาก็ได้มาน้ำกัน ก็จะมีทั้งหมด สามตัวสองชุด สองตัวสองชุดคือกันค่ะเฮาก็ได้มาแบบนี้เด้อค่ะ สี่เจ็ด แปด ห้าแปดเก้า ส่วนสองตัวก็จะได้ หกแปดกับเจ็ดเก้า นี่เท่านี้นึงไหมค่ะ นารุ่นบ่ค่ะแบบนี้โอ้ยเขาเต็มเต็มเพิ่นถึงวัดบ้านมัดเมืองค่ะ ตัวนี้สูตรนี้ของของงวดนี้ของงวดวังหันค่ะ บาทนี้ห้ามาเบิง ของวันที่หนึ่ง กุมภา สองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ วันที่หนึ่งกุมภา ซึ่งงวดวังหันเลขออกค่ะ เลขก็ออกเจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ดค่ะ เอา โทษที่แอดเขียนผิดตัวนี้ เก้าเจ็ดเก้าค่ะ เก้า เจ็ด เก้า ค่ะวันนี้แห้งได้หน่อยสุดค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่า เลขมันมีแค่มันเก่านี่มันมีสองตัวเนาะมีทั้งหน้ากับเก่าทั้งหลังกับเก่าค่ะ บาดนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดยากค่ะท่านผู้ชมค่ะเฮ็ดแค่ชุดเดียวก็พอ ทำแค่ชุดเดียวก็พอค่ะตีตารางค่ะ เฮาก็จะตีตารางคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ อืม เพราะว่าได้ชุดเดียวแอดก็เลยตีตารางตรงกลางไปเลย นี่ ตีตารางตารางเดียวเพราะว่าเลขมันซ้ำกันเนาะค่ะเลขมันหาม คันเลขหามจังซี่เฮาก็จะได้ตัวเลขน้อยลงกว่าเก่าแหมค่ะ ก็จะได้แค่ชุดเดียว สองตัวชุดเดียวสามตัวชุดเดียวเอา เฮาก็มาตั้งกันค่ะ เฮาก็เอาหลักหน่วยนี่แหละค่ะหลักหน่วยก็คือเลขเก้าเนาะค่ะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามค่ะ เบิ่งซ้ำนี่เฮาก็เบิ่งออกแล้วเนาะค่ะว่าได้ตัวใดค่ะ เฮาก็จะมาโยงกันอีก โยง เลข จาก เลขเก้าไปหาเลขสองค่ะ นี่ เอาตัวงามนี่แหละค่ะเลขนี้เนาะ สองเก้างามนี่ เฮาสิตัดเอาแบบนี้ก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม เก้าสองโยงมาใส่สามค่ะ เราก็จะได้ชุดหนึ่งสามตัว บางครั้งก็เป็นโต๊ดเด้อค่ะ บางครั้งก็ออกตรงๆ เก้าสองสาม เก้าสองสาม ส่วนสองตัวเนาะค่ะ ได้ชุดหนึ่งคือกันค่ะ สองตัวก็ได้หนึ่งสาม ค่ะ คันเป็นแบบนี้เนาะค่ะ คันเฮาได้มาแบบนี้ เฮาก็สามารถที่จับวินค่ะ จับวินชุดสามตัวนี้เลย จับวินชุดสามตัว จะได้ตัวใดค่ะ จับวินก็จะได้ เก้าสอง เก้าสอง เก้าสามค่ะ ให้ไปกลับพร้อมเด้อค่ะ กลับเอาน้ำนี่ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็สิง่ายขึ้นกว่าเก่า มีแค่นี้ มีชุดเดียว เพราะว่าเลข หลักหน่วยก็คือเก้า หลักร้อยก็คือเก้า เฮาก็สิเฮ็ดตารางได้ตารางเดียว ซึ่งจับตัวเลขออกมาแล้ว ก็จับได้แค่นี้ค่ะ ของงวด วันที่ หนึ่ง กพ หกสิบเจ็ดค่ะ คันให้แอด ฟันเนาะค่ะ แอดก็จะฟันให้เม็ดเดียว ฟันตัวนี้เด้อค่ะ ก็อย่าลืมไปกลับน้ำในเด้อค่ะ เด้อ ฟันตัวนี้ ตัวนี้คือรอง ตัวรองก็มีชุดหนึ่งค่ะ ตัวรองก็คือเก้าสาม ค่ะ อันนี้ก็ ทางช่องแนะนำให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ก่อนสิตัดสินใจก่อนสิลงทุนก็ พิจารณาดีๆก่อนตัดสินใจเนาะค่ะ ค่ะ ทางช่อง นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น บ่เจตนาที่จะ แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะ ค่ะ คันชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ค่ะ ก็อย่าลืมว่า แนวทางเท่านั้นค่ะ แนวทางรัฐบาลไทย ของงวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองห้าหกหกค่ะ สูตรตัวแอลค่ะ งวดก่อนแตกเจ็ดเก้า ค่ะ งวดก่อนแตกเจ็ดเก้า งวดนี้สิแตกบ่เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองห้าหกหกค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เสี้ยนน้อยก็ขอจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สิเป็นสูตรหรือสิเป็นแนวทางทางใดก็ รอติดตามเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ